สูตรทำไข่เจียวข้าวโพดอร่อยๆค่ะ ก่อนอื่นตอกไข่2ฟองใส่ถ้วยค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ซอสปรุงรส และใส่ซอสน้ำมันหอยค่ะ แล้วพี่ติ๊กก็ใช้ส้อมนี่แหละค่ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ พอเราตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ข้าวโพดต้มลงไปค่ะ แล้วพี่ติ๊กก็ใช้ส้อมอีกตามเคยค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่ง พอเตรียมในส่วนของไข่เสร็จแล้วเราก็มายกกระทะขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำมันลงไปในกระทะค่ะ แล้วเราก็รอให้กระทะและน้ำมันร้อน เมื่อกระทะและน้ำมันร้อนแล้วเราก็เทส่วนผสมไข่ลงไปในกระทะ และให้ทอดไข่ให้สุกเหลืองทั้งสองด้านค่ะ ตอนนี้ไข่เจียวข้าวโพดอร่อยๆของพี่ติ๊กทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันใกล้ๆค่ะ น่ากินไหม